นี่คือการค้นพบที่เปลี่ยนมุมมองทางประวัติศาสตร์ธรรมชาติของไทยอย่างแท้จริง ซากหอยขมโบราณจากเหมืองแม่เมาะจังหวัดลำปางที่มีอายุเก่าแก่ถึง สิบสาม ล้านปีได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งซากดึกดำบรรพ์แห่งที่ ยี่สิบเจ็ด ของประเทศไทย โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทส ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการอนุรักษ์มรดกทางธรณีวิทยาและชีววิทยาของประเทศ แต่เรื่องนี้ก็มีความน่าสนใจที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน ซากหอยขมที่พบในเหมืองแม่เมาะนี้ไม่ใช่แค่ซากธรรมดา แต่เป็นชั้นหอยขมน้ำจืดที่มีความหนามากที่สุดในโลกถึง สิบสอง เมตร ซึ่งหนากว่าแหล่งเปลือกหอยทะเลชื่อดังอย่างอ่าวฉลามในออสเตรเลียที่มีความหนาเพียง สิบ เมตรเท่านั้น นี่จึงเป็นหลักฐานชั้นเยี่ยมที่แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศน้ำจืดในอดีตที่นี่อย่างชัดเจน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยคณะกรรมการคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ได้มีมติเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ขึ้นทะเบียน แหล่งซากดึกดำบรรพ์หอยขมเหมืองแม่เมาะ ครอบคลุมพื้นที่กว่า ห้าสิบสอง ไร่ภายใต้การคุ้มครองตามพระราชบัญญัติคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อรักษาและส่งเสริมการศึกษาทางวิชาการในอนาคต ซากหอยขมที่พบส่วนใหญ่เป็นหอยขมน้ำจืดในวงไวเวอร์เพรดีโดยเฉพาะสกุลเบเลเมอาซึ่งเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคซีโนโซอิกหรือประมาณ หกสิบหกถึง หนึ่งจุดแปด ล้านปีก่อนและยังคงมีอยู่ในธรรมชาติจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ยังพบหอยขมสกุลอื่นๆเช่นไพเยเดเนอร์เมลานอยดิสและพลานอบิสร่วมด้วยซึ่งแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางชีวภาพในอดีต นอกจากซากหอยขมแล้วยังมีการค้นพบซากสัตว์มีกระดูกสันหลังชนิดอื่นๆเช่นปลาจระเข้เต่าและสัตว์กินเนื้อขนาดเล็กหลายชนิดซึ่งช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมของระบบนิเวศน้ำจืดในยุคโบราณได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น การมีซากสัตว์หลากหลายชนิดนี้เหมือนเป็นการเปิดหน้าต่างสู่โลกในอดีตที่เคยมีชีวิตชีวาและอุดมสมบูรณ์ ชั้นหอยขมน้ำจืดที่เหมืองแม่เมาะนี้ไม่เพียงแต่เป็นชั้นที่หนาที่สุดในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นชั้นที่หนาที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับแหล่งสะสมเปลือกหอยอื่นๆทั่วโลกเช่นอ่าวฉลามในออสเตรเลียที่มีชื่อเสียงซึ่งมีความหนาเพียง สิบ เมตรเท่านั้นการสะสมตัวของหอยขมที่หนาแน่นและต่อเนื่องยาวนานนี้สะท้อนถึงสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและอุดมสมบูรณ์ของแอ่งน้ำจืดในอดีตอย่างชัดเจน การค้นพบครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของซากดึกดำบรรพ์ธรรมดาแต่เป็นการเก็บรักษาประวัติศาสตร์ธรรมชาติที่สำคัญไว้ใต้ผืนดินไทยเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ต่อไปอย่างยั่งยืน ในแง่ของนิเวศวิทยาและธรณีวิทยาซากหอยขมและซากสัตว์อื่นๆที่พบในเหมืองแม่เมาะถือเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับของระบบนิเวศน้ำจืดเมื่อ สิบสาม ล้านปีก่อนหอยขมในฐานะผู้บริโภคระดับต้นที่กินสาหร่ายและตะไคร่น้ำช่วยบ่งบอกถึงห่วงโซ่อาหารที่มีชีวิตชีวาและสมดุลในยุคนั้นอย่างชัดเจน การสะสมตัวของซากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เปรียบเสมือนแคปซูลเวลาที่เก็บรักษาสภาพแวดล้อมธรรมชาติอันน่าทึ่งไว้ให้เราได้ศึกษาในปัจจุบัน การขึ้นทะเบียนแหล่งซากดึกดำบรรพ์แม่เมาะครั้งนี้ยังสะท้อนถึงความตั้งใจของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรณีอย่างยั่งยืน โดยมีแผนพัฒนาเชิงบูรณาการเพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมพื้นที่นี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวิชาการ ซึ่งจะช่วยสร้างประโยชน์และความรู้ให้กับประชาชนในจังหวัดลำปางและประเทศชาติในอนาคต สำหรับผู้ที่สนใจในประวัติศาสตร์ธรรมชาติและซากดึกดำบรรพ์ของไทยแหล่งซากดึกดำบรรพ์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนในประเทศไทยณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แห่งซึ่งครอบคลุมตั้งแต่รอยตีนไดโนเสาร์ซากไดโนเสาร์ซากปลาโบราณซากไม้กลายเป็นหินไปจนถึงซากสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ โดยแหล่งซากดึกดำบรรพ์แม่เมาะนี้เป็นแหล่งล่าสุดที่ได้รับการขึ้นทะเบียน นี่คือคำถามที่น่าสนใจสำหรับทุกคนคุณคิดว่าเราควรให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ซากดึกดำบรรพ์เหล่านี้มากน้อยแค่ไหน และการพัฒนาแหล่งซากดึกดำบรรพ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวิชาการควรมีการจัดการอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและมรดกทางธรรมชาติ แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะนี่คือเรื่องที่ทุกคนควรมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ